หลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับ เราจะเข้าสู่โหมด Setup โดยการกดปุ่ม สอง ปุ่ม คือโหมดกับปุ่มเปิดปิดนะครับ กดค้างไว้ จะเข้ามาสู่โหมด Setup ครับ เสร็จแล้วเราไปที่ตัว พี สิบห้า ครับ พี สิบห้า จะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย มันจะเป็นที่ร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำลังเปอร์เซ็นต์ไฟ ก็คืออย่างนี้ที่เห็นก็จะเป็นการปล่อยไฟไปที่มอเตอร์เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการอย่างเช่นมีเด็กมาเล่นเครื่องนี้นะครับ เราต้องการคุมความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เราปรับกำลังไฟไป แล้วแต่ความต้องการ อย่างเช่นผมจะปรับกำลังไฟไปที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็กดไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เสร็จแล้วเราต้องการเรากดสีแดงค้างครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ทดสอบดูนะครับ ตอนนี้คือโหมดเกียร์สามมันก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า เนี่ยครับ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบเก้า ครับ มันก็จะความเร็วเนี่ยสูงสุดก็ได้แค่นี้เลยครับ ปกติจะขึ้นไปถึงตัวเลขนะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เลย เนี่ยครับ